สวัสดีครับ ขอทดสอบอีกสักรอบนะครับ สักครู่นะครับ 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 สวัสดีครับ ขอทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับ ใครเข้ามาแล้ว สักครู่นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขอเทสที่โทรศัพท์ก่อนครับ ว่ามันได้หรือเปล่า ที่โทรทัศน์นะครับ ที่โทรทัศน์นะครับ สักครู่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 นะครับ ใครเข้ามาแล้วครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามา สักครู่นะครับ ขอบคุณนะครับ มันสะท้อน ใครเข้ามาเอ่ย สวัสดีนะครับ ใครเข้ามาเอ่ย ขอเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่ทราบใครเข้ามาแล้วรบกวนพิมพ์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ผมพอดีผม มอนิเตอร์ไว้2ช่องนะครับ มอนิเตอร์ไว้2ที่นะครับก็เลยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ สักครู่นะครับขอเปิดพัดลมแป๊บนึง ใครเข้ามาเอ่ย ว่ายุง สวัสดีนะครับทุกคน ยุ้ยขอดูแป๊บหนึ่ง ยุ้ยเข้ามาก่อนกำหนด พอดีมาเทสก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ที่โทรทัศน์ไม่ขึ้น เสียดาย ใครเข้ามาแล้ว ขอโทษนะครับพอดียุ้ย เทสไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอเค